ครับพวกผมอรุณนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบเครื่องบดปลาหมึกรุ่น mini นะครับ ห้า นิ้วนะครับ ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเวลา ราคาในขณะนี้นะครับ ตัวเล็กๆนะครับกระทัดรัด นี่คือการบดลองบดตัวแรกเลยนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ จากการบดของมือสมัครเล่นนะครับ ใช้ได้นะครับ นี่อ่ะ นี่นะครับ นี่ครับดูลวดลายสวยงาม อีกตัวหนึ่งนะครับ ข้างล่างนี้แมสซี่นะครับเสียงแอ๊กแอ๊กนี่คือรอกินปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกเราสั่งมาจาก Lazada นะครับพี่น้องที่ถามที่ซื้อนี่เราไม่รู้นะครับ เราก็สุ่มๆเอาใน Lazada แล้วก็ซื้อมานะครับ โอ้ลื่นเลยนะครับ คุ้มแน่นอนครับราคา สองพันแปดร้อย ห้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับ ลื่นมากเลยครับ โอ้ย นี่ยาวกว่าเดิม นะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ